สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พาทุกคนมาพบกับเครื่อง Sky Helix ที่เกาะเซนโตซานะคะ ลงเกาะมาก็จะเจอเลยค่ะ ทุกคนถ้าใครมาซื้อหน้างานนะคะ จะอยู่ที่ สิบแปด เหรียญค่ะ หรือ สี่ร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่าเราสามารถมากดจากหน้างานได้อยู่ที่ สามร้อยสามสิบสาม บาทนะคะ เราเลือกแบบที่มีแพ็กเกจแซนด์วิชกับน้ำค่ะ ก็เลยจะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบสอง บาทค่ะทุกคนกดในแอปคุ้มกว่านะ นี่เครื่องของเรานะคะ ลงมารับแล้ว โอ้โห private สุดๆเลยค่ะทุกคน
อ๋อนี่เราก็สามารถ กินดื่มได้แล้วนะคะ โอ้
โอ้ย หวาดเสียวจังเลย
นี่คือข้างล่าง
ก็ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะ
ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เครื่องเล่น Sky Helix นะคะ ความสูงเท่าไหร่คะ
สามสิบห้าเมตรนะครับ จากพื้นนะครับก็ตอนนี้ก็จะมีเราแค่สองคนอยู่บนเครื่องนี้นะครับ
โอ้ทุกคน ให้ดู ใช่ใช่ใช่
เหมือนเป็น วี ไอพี มากๆเลย
นี
นะค่รับไม่มีใครนะครับบรรยากาศ
นะคะบรรยากาศ
รอบๆค่อนข้างสูงนะครับ ก็ดูว่านี่คือแบบห้อยขาเลย ห้อยขาเลยครับ
<laughs> นี่นะคะ เราก็ซื้อเซตที่มีแซนด์วิชกับน้ำด้วยนะคะ เห็นวิวด้านนอก
สามารถขึ้นขึ้นมากิน แซนด์วิชกับน้ำข้างบนได้
เพื่อมากินด้านบนได้
เนี่ยน้องพนักงานคือน่ารักมาก ถ่ายรูปเป็นสุดๆนะคะ พอเราพอใจแล้วเนี่ย เราก็สามารถบอกน้องเขาได้นะว่า โอเค ลงได้จ้า อะไรแบบนี้นะคะ นี่เป็นวิวนะคะ ทุกคน เครื่องก็จะค่อยๆลงอย่างนิ่มนวลนะทุกคน ใครมาห้ามพลาดเลยนะคะ ที่สิงคโปร์